เพื่อนๆรู้ไหมคะตอนนี้ค่ะที่ประเทศจีนเปิดประเทศแล้วนะคะ บริการ Go to China พาลูกค้าเดินตลาดค้าส่งที่จีน เพื่อสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ
CTW CARGO Channel ช่องที่ให้ความรู้ด้านการขนส่ง และสั่งสินค้าจากประเทศจีน
เพื่อนๆรู้ไหมคะตอนนี้ค่ะที่ประเทศจีนเปิดประเทศแล้วนะคะ ทางเพื่อนๆหรือพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการทำธุรกิจสั่งซื้อสินค้าจากประเทศจีน สามารถบินไปที่ประเทศจีน เพื่อสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ และที่ CTW CARGO ของเราก็ยังมีบริการ Go to China พาลูกค้าเดินตลาดค้าส่งที่จีน กวางโจว อี้อู ฝอซาน พร้อมด้วยบริการจองโรงแรมที่พัก รถรับส่งที่สนามบิน และพาเดินตลาดโดยไกด์ผู้ที่เชี่ยวชาญ เพื่อช่วยคุยและต่อรองค่าสินค้ากับร้านค้าที่จีน เดี๋ยววันนี้แอลจะมาอธิบายขั้นตอนการใช้บริการ Go to China เพื่อให้ผู้ที่สนใจได้รับทราบขั้นตอนและรายละเอียดดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง แจ้งความประสงค์ในการใช้บริการ สามารถติดต่อได้ สอง ช่องทาง หนึ่ง ทาง ไลน์ แอท CTW CARGO สอง ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สี่ ศูนย์ สอง ค่ะ ขั้นตอนที่ สอง เมื่อมีวีซ่าจีนแล้ว สามารถแจ้งใช้บริการกับทางเรา โดยมีข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วันที่เดินทางไปกับ สอง จำนวนลูกค้าที่ต้องการเดินทาง สาม สายการบิน สี่ โรงแรมที่พัก ถ้าเกิดลูกค้ามีอยู่แล้ว สามารถแจ้งที่อยู่หรือชื่อโรงแรมให้กับทางเราได้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้ายังไม่มี สามารถแจ้งกับทางเราเพื่อจัดหาโรงแรมให้ได้ค่ะ พร้อมทั้งมีบริการรถรับส่งจากสนามบินถึงที่พักค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ระบุประเภทสินค้า หรือตลาดที่ลูกค้าต้องการเลือกซื้อสินค้า เช่น ตลาดค้าส่งเสื้อผ้า รองเท้า เฟอร์นิเจอร์ หรือตลาดอื่นๆ ลูกค้าก็สามารถแจ้งกับทางเราได้เลยนะคะ เพื่อทางเราจะต้องไปจัดเตรียมไกด์ที่เชี่ยวชาญในตลาดนั้นๆ ให้กับลูกค้า เพื่อที่จะสามารถแนะนำตลาดสินค้าให้กับลูกค้าให้ตรงตามความต้องการมากที่สุดค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ ระยะเวลาไกด์พาเดินตลาด ไกด์พาเดินตลาดตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็น เวลาประเทศจีน พักกลางวัน หนึ่ง ชั่วโมง และมีค่าบริการไกด์ สี่ร้อย หยวนต่อวันค่ะ และนี่คือขั้นตอนการใช้บริการ Go to China หากคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เรายังมีสาระน่ารู้ด้านการขนส่งสินค้าจากจีนมาไทยในคลิปต่อๆไป สนใจนำเข้าสินค้าจากจีน และใช้บริการขนส่งกับเรา ติดต่อเราได้ทุกช่องทาง CTW CARGO ผู้นำด้านการบริการขนส่งสินค้าจากประเทศจีนมาไทย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย